ตามเอาเองก็ได้วะ โอ้แล้วตอนนี้เหมือนสูสีจัดๆเลยนะคู่นี้ สกอร์ kill สาย สี่สิบหก ASAP สิบห้า ครับในสนาม ASAP เหลือค่อนข้างน้อยนะ และมีหลอดมาเสียชีวิตตรงนี้ครับ ตุยเย่ไปแล้วครับมิเชลฮะสายสี่เดินเกมกดไม่ยั้งครับอานนท์อานนท์วัดปีวัดปืนอยู่กับลิดลิดโฮงสเปโร่และอานนท์โอ้ยล้มก่อนฮะ เกือบครับเทเลอร์เทเลอร์ตักเลียวครับแล้วยังไงครับวันนี้วัดหนึ่งหนึ่งแล้วครับเจคอบอิอีกับเทเลอร์ตักเลียวอูเทเลอร์โดนไม้หมุนเรียบร้อยเลยครับ อุยสกอร์เป็น ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม ครับเหมือนสายสี่ทำการบ้านมาดีกว่าครับสกายสกายตอนนี้ไล่อยู่ฮะ อุลกิ้งกิ้งกิ้งหลุนหลุนกิ้งเป็นหมีแพนด้าเลย เรียบร้อยเอาโดนยิงโดนยิงไปฮะหูสายสี่คุมเกมอยู่จัด หูสายสี่คุมเกมแบบนี้เล่นโหดจัดฮะแต่เหมือนตรงนี้ได้หลอดครับหลอดมาแล้วครับเนียนๆมาชุบโฮปครับและอุ้มทางด้านซันนี่ขึ้นมาครับซันนี่เวลลี่แล้วมี กระสุนมาให้หนึ่งนัดครับเพื่อจะชุบเนียนๆครับแล้วโฮปขึ้นแล้วครับหลอดต่อด้วยซันนี่ครับซันนี่เวลลี่จะขึ้นต่อเลยไหมฮะและหลอดเกิดขึ้นมาครับปืนเกิดอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องดีนะครับและซันนี่จะขึ้นมาอีกคนครับซันนี่ขึ้นมาแล้วกลางไฟตอนนี้ ASAP เหลือสิบสามชีวิตแต่สายสี่เหลือสิบเจ็ดครับจะกลืน ASAP ลงหรือเปล่าสกอร์นำอยู่สิบเอ็ดตัวครับ อุ้ยยังไงฮะบูบูสายสี่พยายามแต่ยิงตรงนี้ไม่ใช่เรื่องดีครับเหมือนบูมบูมมาชุบให้ครับบูมเซอร์ยังไงบูมเซอร์บูมเซอร์ <coughs> ไม่ชุบแต่เรื่องที่จะซ้ำบูมเซอร์ถามจริง แล้วชุบใหม่ฮะ เพื่อนเกิดอ๋อก็น่าจะแบบว่าลำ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 หูลำได้ไกลขนาดนี้เลยเหรอ หูแล้วมาโดนซ้ำฟรีเลยครับบูมเซอร์ครับขึ้นมาจังหวะนี้แต่ว่าบูมเซอร์วิ่งพยายามวิ่งมาให้ถึงโฮปฮะ บูมเซอร์ยังล้มลุกคลุกคลานอยู่ครับบูมเซอร์บูมเซอร์ปีนขึ้นไปแล้วโดนขัดมาครับแต่ว่ามาร์กี้มาร์กี้มาแก้ให้ครับมาร์กี้มาแก้ด้านหลังครับเทลวันบีครับ เทลวันบีจะลุกขึ้นมาได้หรือเปล่าครับตรงนี้แต่เหมือนกลาง fight ASAP ล้มค่อนข้างเยอะเหลือในสนามสิบ player เท่านั้นครับสกอร์ตามอยู่เยอะมากๆแล้วฮะ ASAP ASAP ไม่มีใครมารีกลาง fight อย่างนี้แย่แล้วนะฮะตกที่นั่งลำบากแล้วครับและ G-Force จะโดนลั่นไปครับตอนนี้โอ้โห G-Force โดนลุมกินโต๊ะครับปลาสวายเลยอย่างนี้เรียบร้อยครับโดนปลาสวายแน่นอนครับกาย ASAP กายกายยังไงครับโอ้โหมีดหมุนและอีโมไปครับเจไดครับคมๆเลยครับ โอ้ตอนนี้ยังไงครับปีเตอร์ปีเตอร์ไหนใครบอกไมอีโก้ไม่มีนะปีเตอร์ชุบนะผมบอกเลยปีเตอร์ชุบนะแต่ว่า ASAP ครับโปโลโปโลโปโลจะทำยังไงต่อดีโปโลตอนนี้ใน fight เจือจางเหลือเกินครับโปโลฟาดมาหนึ่งและโปโลบิ๊กหลบอีกหนึ่งทีโปโลจุกโปโลตีโปโลยังไงครับโปโลลั่นโปโลมาก้มหลบอีกหนึ่งทีครับโปโลยังไม่ชุบครับรู้ตัวดีครับถ้าชุบไปอย่างนี้โดนปิดแน่นอนฮะ โปโลโปโลเอาให้หรือเปล่าและเจอ trick ใหม่ฮะเจอ trick ใหม่รัวๆครับโดยอาชิคอลินเฟิร์สครับอาชิคอลินเฟิร์สมีดโหดมากฮะมีดโหดมากครับโปโลลำบากเลยครับแต่ยังปัดเกาะได้รัวอยู่โปโลยื้อกลางไฟได้นานมากๆครับโปโลฮะโปโลยังอยู่นะฮะโปโลโปโลโดนยิงลงล้มลงไปแล้วครับแต่เหมือนว่าตอนนี้ ASAP ในสนามไม่เหลือแล้วครับสกอร์อยู่ที่สี่สิบเก้าต่อเจ็ดสิบฮะ อูแย่แล้วฮะตอนนี้ผมแต่โปโลยื้อได้นานมากๆเลยครับโดนฝูงปลาสวายไปจังหวะนี้ลงไปเรียบร้อยครับเป็นสายสี่ ชนะไปใน win แรกนั่นเองอะ อันนี้คู่สุดท้ายแล้วครับผม ASAP สู้ๆครับสายสี่เขาบอกซ้อมมาแต่ก็จริงอ่ะก็จริงอ่ะ อันนี้คือผลของการซ้อมของสายสี่ครับผมมาครับภาพจับมาที่ทอมมี่ลีดครับเหมือนทางด้าน ASAP ยกมือครับน่าจะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าครับสายสี่ตอนนี้ที่นำอยู่ครับ kill เป็นไว้ครับสี่ kill สอง death สาม revive อาชิสี่ kill สอง death สาม revive เบคอนสี่ kill หนึ่ง death ศูนย์ revive ครับเจไดฮะห้า kill หนึ่ง death ศูนย์ revive ครับแหนมครับห้า kill สี่ death สาม revive ครับโอ้โห ซาก้าครับเก้า kill ฮะ เก้า kill ฮะสายตาผมไม่ได้ผิดแน่นอนครับเก้า kill ฮะมาทาง ASAP ครับแม้แม้จะเป็นผู้ที่แพ้ในราวแรกนะครับแต่คีราสตาร์บอยครับ กดไปเจ็ด kill ฮะ เจ็ด kill หก death สอง revive ครับคีราสตาร์บอยครับไม้ลั่นจัดครับท่านนี้ <coughs> ผมน่าจะหลุดเมนเทอร์ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้ เราเราจับตาดูเองดีกว่า และยังไงครับตอนนี้ กลางไฟวิ่งเข้ามาชนแล้วครับ ASAP ชนเร็วมากครับ สองสอง ครับกลางไฟตอนนี้โซเซียโนเนียดูค่อนข้างยากครับและโปโลระเบิดวงไฟไปครับตอนนี้จะมาเอาคืนได้หรือเปล่าครับฟาราลอสฟาราลอสล่วงไปอีกหนึ่งฮะแต่ว่าเหมือนปืนทางด้านสายสี่ยังทำได้ดีครับ ASAP พยายามจะรีเพื่อนกลับขึ้นมาครับแต่ว่าด้านหลังไฟยังลื้อพังอยู่นะครับอุกเวอุกเววิลลี่ฮะยังลื้อพังอยู่ครับ และเหมือนวิลลี่ชุบครับอุกเวเป็นคนไปปิดครับแต่ว่าปิดไม่ลงครับ G-Force ทำยังไงฮะ G-Force ต้อง join fight แล้วหรือเปล่าครับและยังวัดกันอยู่ครับ หนึ่งหนึ่ง ไปเลยครับ Baby Dev Baby Dev boost มาคมๆครับอุกเวไม่เล่นด้วยฮะและตีไปที่วิลลี่ครับวิลลี่ยังไงครับวิลลี่ยังเซอยู่ฮะ วิลลี่และวิลลี่โดนตามซ้ำวิลลี่ยังไงครับวิลลี่ยังอยู่ครับวิลลี่พยายามลื้อกลางไฟให้ครับแต่ว่าเทลวันบีครับล่วงไปแล้วครับเทลวันบีมีคนจะมาเอาขึ้นไปหรือเปล่าฮะ ตอนนี้ต้องมาดูที่คีระไปกี่ kill แล้วเอ่ยคีระคีระสตาร์บอยไปเก้า kill แล้วครับ คนไหนเอ่ยคีระคนไหนเอ่ยฮะ และเหมือนเทเลอร์สตาร์คเลียวครับจะเอาโปโลขึ้นมาก่อนครับ และสายสี่ครับก็มีล่วงอยู่ตรงนี้แต่ก็พยายามจะรีเพื่อนสู้กันครับตอนนี้สกอร์เป็นสายสี่ยังออกนำ ASAP อยู่นะฮะโหและและเหมือน G-Force จะมากันให้กับผู้ที่เล่นปืนครับเป็นมาร์กี้มาร์กี้กิ้งหลบอย่างนี้จังหวะนี้และอุกเวพยายามมากันปืนเต็มที่ครับทีมล้วงปืนของสายสี่เล่นได้ดุดันมากครับและอิมโมไปอีกหนึ่งคนครับ อูทีมล้วงปืนของสายสี่เล่นดุจริงๆครับสกายฮะบลูครับอานนท์ครับมาควบด้วยครับมีมาคุมให้อย่างนี้ฮะ และคีลาสตาร์บอยโดนจะโดนซ้ำครับแต่วิลลี่มากันให้ครับวิลลี่ก้มจังหวะนี้โดน trade ไปเรียบร้อยครับคีระจะกดชุบได้เลยป่ะครับคีระคีระยังไงฮะ และเหมือนคีระเอาวิลลี่เข้าไปที่ป้ายก่อนครับ แล้วมีเพื่อนมากันให้ครับเทเลอร์ตีเบบี้เดฟให้ครับคีระกำลังจะเอาวิลลี่ขึ้นมาครับกลางไฟดูค่อนข้างลำบากแต่ ASAP นำอยู่ที่หนึ่งตัวแล้วครับและ ASAP กลับขึ้นมาครับตรงนี้ยังไงครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ASAP แม่งทอนเฉยเลยฮะ เอ้าพลิกไปพลิกมา ASAP ทอนเฉยเลยครับตอนนี้สามสิบเก้าต่อสามสิบหกแล้วครับสายสี่เหลืออยู่สามชีวิตเท่านั้นครับ โอ้ล่วงไปอีกหนึ่งครับบู เหลือน้องกระปุกครับน้องกระปุกพยายามจะรีเพื่อนขึ้นมาฮะ น้องกระปุกครับคนนี้ได้ข่าวว่าบูมเซอร์บอกว่าน่ารักด้วยครับน้องกระปุกครับน้องกระปุกครับน่ารักนักเหรอน่ารักนักเหรอล่วงไปแล้วครับอุ้ย หนึ่งหนึ่งเฉยเลยฮะ เป็นไม่ได้ครับ เอ้าผีจับยัด เอาอยู่ดีพลิกกลับขึ้นมากลืนไม่ลงครับสายสี่เกมที่สองกลืนไม่ลงครับไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะ อุกมาดูกันที่คิวอีกทีครับ น้องกระปุกครับสาวน้อยของเรากดไปสิบสามคิวฮะ เฮ้ยนี่โอ้โห อูสาวๆสมัยนี้มันเล่นเก่งมากเลยนะจริงๆนะ โอ้น้องกระปุกครับกดไปสิบสามคิวครับเป็น most kill ประจำ เอส สี่ เลยครับรอบนี้ หูเกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวนี้สาวๆฝีมือไปไกลจริงๆครับรองลงมาคือซาก้านะครับสิบสอง kill ครับทางด้านของ ASAP ฮะเป็นคีราสตาร์บอยสิบ kill ฮะ อันดับรองลงมาน่าจะเป็นลิวลิวล็อกซี่ลิวล็อกซี่ อ๋ออุกเวครับอุกเวเก้า kill ครับ มาตรงนี้ไฟชนเร็วอีกแล้วฮะ มันก็ชนกันเร็วแล้วเกิดแล้วกูเอาออกไม่ได้ เอาออกเอาออกเอาออก <coughs> อุ้ยแล้วเหมือนยังไงครับ ASAP ล้มเยอะแต่ว่าได้ kill นำเป็นเจ็ดต่อสาม เจ็ดต่อสามอย่างนี้ในสนามสายสี่เหลือสิบห้าชีวิตครับ ASAP เหลือยี่สิบ แปดต่อสี่ฮะ แปดต่อสี่ครับแล้วไม้ลั่นจัดครับหมู่เชียนหมู่เชียน หมู่เชียนยังไง <coughs> โอ้เอาโดนไม้เดียวล่วงล่วงสองครับหมู่เชียนล่วงไปด้วยครับ โอ้หมู่เชียนนี่ต้องบอกว่าประสบการณ์เล่น FiveM ไม่ต่ำกว่าสี่ปีแน่นอนนะ สำหรับหมู่เชียนนะ เทเลอร์เทเลอร์เซอย่างนี้แต่ว่าคลิกขวาทันครับไม่มีเซครับอยู่สายอ่า ASAP ครับต้องเอาต้องเอาเพื่อนขึ้นแล้วฮะต้องเอาเพื่อนขึ้นแล้วฮะจังหวะนี้และถ้าเอาเพื่อนตรงนี้ขึ้นได้หมดสายสี่ก็ต้องเข้ามาเอาขึ้นเหมือนกันครับมาแล้วครับน้องกระปุกครับ เอ็ม วี พี ประจำสายสี่แล้วโดนเทรดไปโดยทอมมี่ลีดครับโอ้น้องกระปุกครับล่วงไปแล้วครับ และเหมือนจะเอาน้องกระปุกขึ้นมาครับ เอ็ม วี พี ของสายสี่ต้องกลับขึ้นมายืนก่อนนะ น้องกระปุกครับ น้องกระปุกต้องกลับขึ้นมาครับหรือไฟให้ เอส สี่ อีกครั้งครับตอนนี้ เอส สี่ เหลืออยู่สิบสองท่านครับ โอ ASAP ออกนำไปเยอะพอสมควรแล้วครับสิบห้าชีวิตครับครึ่งต่อครึ่งแล้วครับนำไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับและเหมือนลิด จะเล่นง่ายเลยครับถ้าเผื่อคุมได้แบบนี้ลิดเล่นง่ายแล้วฮะและซ้ำไม่ตายครับแต่ลิดกดให้ครับ ตันครับตันยังไหวอยู่หรือเปล่าครับแต่ลิดกดให้ครับโอ้ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรห่วงแล้วครับ โอ้แต่ว่าสีส้มวิ่งเต็มแมปไปหมดเลยฮะเจไดก็ล่วงลงไปแล้วครับตอนนี้คือเหมือนเหมือนไล่ทุบไล่ฟาดแล้วครับคีราซาบอยฮะ และคีราตามไปจะปิดช็อตนี้โอ้โห บูทมาแบบนี้ฮะ มันบูทใครวะ โอ้เหนือจัดนะ เป็นเป็นจังหวะบูทศพครับ โอ้เหนือจัดครับ ประสบการณ์แน่นจริงๆครับคีราตาบอยฮะหูต้องบอกว่า ASAP วันนี้มาด้วยประสบการณ์ล้วนๆเลยครับ ล้วนๆเลยผมใช้คำว่าล้วนๆเลยครับและริวลอยครับถือศพเพื่อนไปด้วยตีไปด้วยฮะ โอ้แล้วเหมือนตอนนี้ยืนรอแล้วครับคนสุดท้ายของ เอส สี่ อยู่ไหนเอ่ย ผม เอส สี่ ก็ทำได้ดีครับไม่ได้แย่เลยนะ ไม่ได้ขาดขนาดนั้นนะฮะเก่งมากๆครับเก่งมากๆเลยครับเรียบร้อยครับแสดงความยินดีกับ ASAP ด้วยนะครับชนะสายสี่ไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งครับหูลั่นจัดจริงๆฮะโอ้มันมันจริงๆครับ มันจริงๆครับ ASAP โดนก่อนเฉยเลยโหจังหวะบูทศพของคีราเมื่อสักครู่โคตรเดือดเลยครับคีราซาบอยครับผมสิบสาม kill แปด death แปด revive ครับหมู่เชียนสิบสาม kill หก death สี่ revive ครับอุกเวครับสิบสาม kill หก death หนึ่ง revive ครับโอ้โห แม่เป็น kill เฉลี่ยเฉลี่ยนะส่วนทางสายสี่ไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นทางด้านของ มันไม่ทันนะแล้วเด็กไม่ทันนะแล้วมันตัดหลุดมาแล้ว